แปดบุคคลที่ลูฟี่ไม่เคยชนะเลยในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่าในเรื่องวันพีชนะครับลูฟี่เนี่ยก็ท้าตีท้าไฟกับคนอื่นเนี่ยมาทั่วราชอาณาจักรแล้วและส่วนใหญ่นะครับพี่แกเนี่ยก็ชนะเสียด้วยแต่มันก็มีบางบุคคลนะครับที่ลูฟี่เนี่ยต่อให้สู้แทบตายเท่าไหนนะครับพี่แกก็ไม่สามารถต่อกรนะครับหรือว่าสู้ได้เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับวันนี้ผมก็เลยมานำเสนอละกันสำหรับบุคคลนะครับที่แบบว่าลูฟี่เนี่ยเคยต่อสู้แล้วและเขานะครับไม่เคยชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวจะมีใครกันบ้างนะครับลองไปรับชมกันเลยหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อกำลังใจดีๆงั้นเรานะครับไปรับชมความสนุกนี้กันเลยเรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยสำหรับเอสมัดอาคีหนึ่งในสามพี่น้องร่วมสาบานของลูฟี่นะครับที่ลูฟี่เนี่ยต่อสู้แล้วไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวหากใครจำกันได้นะครับในสมัยที่ลูฟี่เนี่ยยังเป็นเด็กน้อยหอยสังอยู่นะครับเขานี่แหละก็อยู่ที่หมู่บ้านนะครับและการ์ปนะครับก็ได้นำไปฝากเลี้ยงนะครับกับโจรภูเขานะครับจนได้เขาเนี่ยก็ได้พบกับเอสนะครับมัดอาคีหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของเขาโดยในสมัยเด็กนะครับเคยมีการนับสถิตินะครับการต่อสู้กันนะครับระหว่างเอสกับลูฟี่นะครับผลปรากฏว่าการต่อสู้กันห้าสิบครั้งนะครับอยากให้เพื่อนๆเดาดูเลยครับว่าลูฟี่นะครับสามารถชนะได้กี่ครั้งผลปรากฏว่านะครับลูฟี่ของเราเนี่ยไม่เคยสามารถชนะเอสได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวก็เรียกได้ว่านะครับต่อสู้ห้าสิบครั้งเนี่ยลูฟี่นะครับก็เจ็บตัวทั้งหมดห้าสิบครั้งด้วยกันไม่รู้นะฮะว่าจะสงสารลูฟี่ดีนะครับหรือว่าเอาฮาดีนะครับการต่อสู้ของพี่แกด้วยสมัยเด็กๆนะครับเราก็ทราบกันดีเลยครับว่าลูฟี่นะครับที่มีพลังผลปีศาจแล้วนะครับอย่างผลยางยืดตึงนืดตึงนืดของเขาเนี่ยแต่เขานะครับก็ยังไม่สามารถต่อกรกับเอสนะครับหนึ่งในสามพี่น้องร่วมสาบานของเขาได้นะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับลูฟี่เขาก็ไม่มีโอกาสแล้วล่ะครับที่เขาจะสามารถต่อสู้กับเอสนะครับจนสามารถได้รับชัยชนะให้ได้แม้แต่ครั้งเดียวมาต่อที่คนที่สองนะครับอย่างมาเจลแลนผู้คุมคุกนรกนะครับอย่างอิมเพลดาวนะครับอย่างมาเจลแลนสุดแข็งแกร่งนะครับกับพลังผลปีศาจของเขาที่สามารถสร้างพิษนะครับให้กับศัตรูได้ซึ่งลูฟี่นะครับก็บุกไปในคุกอิมเพลดาวเพื่อต้องการช่วยเหลือเอสมานาคีนะครับที่กำลังถูกประหารแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไปช้าเสียเหลือเกินนะครับจนไม่สามารถช่วยเอสนะครับออกมาได้นะครับเอสนะครับถูกจับไปที่มารีนฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีแหละครับในคุกนะครับมันมีมาเจลแลนนะครับที่คอยดูแลคุกอยู่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าลูฟี่นะครับไม่สามารถต่อกรกับมาเจลแลนได้เลยแม้แต่น้อยนิดเลยนะครับเนื่องจากว่านะครับพลังผลปีศาจของมาเจลแลนเป็นอะไรที่มันแข็งแกร่งมากเลยนะครับประการที่สามารถนะครับปล่อยพิษนะฮะมาใส่ในตัวลูฟี่ได้และลูฟี่นะครับก็เกือบตายไปแล้วด้วยแหละครับหากไม่ได้อีวานคอฟนะครับในการช่วยรักษา ลูฟี่นะครับก็คงจะตายนะครับคาคุกอย่างแน่นอนเรื่องวันพีซนะครับก็คงจะไม่สามารถดำเนินมาได้จนถึงภาควาโนะจนถึงทุกวันนี้มาต่อที่บุคคลที่สามนะฮะอย่างบิ๊กมัมการต่อสู้ระยะสั้นๆนะฮะหากคุณเนี่ยกระพริบตาไปสามทีเนี่ยอาจจะไม่เห็นการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นไปได้โดยการที่ลูฟี่นะครับใช้เกียร์สี่นะครับในการต่อสู้กับบิ๊กมัมนะครับด้วยความห้าวเป้งของพี่แกเลยนะครับตอนแรกพวกเราที่ดูเนี่ยก็ลุ้นแหละครับว่าเฮ้ยหรือว่าลูฟี่เนี่ยจะจัดการนะครับกับสี่จักรพรรดิได้หรือเปล่าแต่บทสรุปแล้วนะครับลูฟี่นะครับก็ไม่สามารถจัดการนะครับกับบิ๊กมัมได้เลยนะครับเล่นเอาพี่แกนะครับควันออกปากเลยในการต่อสู้ครั้งนั้นแต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ซันจิในการช่วยนะครับในการพาลูฟี่หนีหากไม่พาลูฟี่หนีแล้วแล้วก็นะครับลูฟี่นะครับก็คงจะต้องตายนะครับตั้งแต่เกาะโฮเค้กเลยก็คงจะไม่สามารถนะครับมาจนถึงภาควาโนะนะครับและแน่นอนแหละครับว่าเขาก็สร้างความโกรธแค้นให้กับบิ๊กมัมนะครับเนื่องจากว่าก็มีการสร้างข่าวไว้แหละครับว่าลูฟี่เนี่ยชนะบิ๊กมัมแต่จริงๆแล้วนะครับบิ๊กมัมเนี่ยเขาไม่ได้แพ้ลูฟี่เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับจึงทำให้บิ๊กมัมนะครับก็ตามลูฟี่นะครับมาที่ประเทศวาโนะเพื่อหวังจะแก้แค้นนะครับเราก็ต้องมาเฝ้ารอลุ้นดูแหละครับว่าลูฟี่นะครับเขาจะสามารถรอดชีวิตนะครับในการที่จะปะทะกับบิ๊กมัมกับไคโดได้หรือเปล่ามาต่อที่บุคคลที่สี่นะครับอย่างปู่กราฟบุคคลที่ใช้หมัดแห่งความรักนะครับในการตอบโต้ความรักให้กับหลานของเขานะครับอย่างลูฟี่โดยในเรื่องวันพีซนะครับถ้าถามว่าใครนะครับใช้ฮาคิเกราะได้แบบโคตรแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับที่แบบว่าวันพีชมีการอวยซะเหลือเกินก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับปู่กราฟซึ่งแน่นอนแหละครับว่าปู่กราฟนะครับก็ใช้ความแข็งแกร่งของปู่แกในการมอบความรักให้กับหลานของเขานะครับอย่างลูฟี่ต่อให้ลูฟี่นะครับจะพยายามดื้อแค่ไหนนะครับพยายามต่อต้านพยายามต่อสู้ยังไงก็แล้วแต่นะครับลูฟี่นะครับไม่สามารถต่อต้านได้เลยจึงทำให้เขานะครับก็พ่ายแพ้กับหมัดแห่งความรักของปู่กราฟไปซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ในอนาคตนะครับอาจารย์โอดาก็คงจะไม่เขียนให้ลูฟี่นะครับสามารถชนะกราฟได้เพราะหากชนะกราฟไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเป็นลางทรพีไปหน่อยนะครับในการที่ไปกระทืบปู่ของตนเองมาต่อที่บุคคลที่ห้าอย่างอาโอคิยิพลเรือเอกอาโอคิยินะครับหรือว่าในนามของคุซันนะครับผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่สามารถสร้างน้ำแข็งได้ซึ่งก็ถือได้ว่านะครับเป็นพลังผลปีศาจที่เหมาะกับประเทศเราเสียเหลือเกินนะครับตอนนี้เนี่ยมันร้อนอะไรสักขนาดนี้แต่เป็นนั้นว่านะครับเป็นการต่อสู้กันนะครับในช่วงที่ว่าอาโอคิยินะครับต้องการมาเช็คแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถปกป้องนะครับนิโคโรบินได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าย้อนไปในสมัยที่โรบินนะครับยังเด็กๆนะครับอาโอคิยินี่แหละเป็นคนที่ปกป้องนะครับแล้วก็ทำให้นะครับโรบินเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดปลอดภัยไปได้เขาก็อยากจะมาเช็คดูแหละครับว่าโรบินนะครับจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับหากคนในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยช่วยกันปกป้องซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกลูฟี่นะครับก็ปะทะกับอาโอคิยิซึ่งเป็นการต่อสู้ที่แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความแตกต่างกันมากระหว่างโจรสลัดธรรมดานะครับปะทะกับพลเรือเอกในตอนนั้นนะครับเป็นอะไรที่มันต่างชั้นมากๆเลยและก็เป็นความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปเลยนะครับของคนในกลุ่มหมวกฟางซึ่งถ้าหากมีการ rematch กันอีกสักครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับก็น่ารักน่ารุ้นเลยแหละครับว่าลูฟี่นะครับจะสามารถต่อกรได้ดีขึ้นกว่าเดิมบ้างหรือเปล่ามาต่อที่บุคคลที่หกอย่างไคโด การพ่ายแพ้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับของลูฟี่นะครับหลังจากที่พี่แกนะครับก้าวย่างมาที่ประเทศวาโนะแทนที่จะทำตามแผนนะครับหรือว่าแอบซ่อนตัวก่อนสักนิดนึงในการรวบรวมกำลังพลแต่พี่แกนะครับก็ห้าวเป้งอีกแล้วนะครับในการที่จะปะทะกับไคโดซึ่งการปะทะครั้งนี้นะครับเป็นการปะทะที่แบบยิ่งใหญ่เลยนะครับเป็นการที่เราได้เห็นไคโดร่างมังกรครั้งแรกและนี่แหละครับก็เป็นแบบว่าสิ่งที่มันเหลือเชื่อแล้วก็แข็งแกร่งมากๆในร่างกายของไคโดเราได้เห็นความแตกต่างกันนะครับระหว่างไคโดกับลูฟี่นะครับที่เป็นสี่จักรพรรดิเนี่ยแบบโคตรจะห่างชั้นกันเลยโดยลูฟี่นะครับเขาแทบไม่สามารถต่อกรกับไคโดได้เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับเขาโดนไคโดนะครับจัดการและลงไปนอนกองกับพื้นนะครับหมดสภาพนักศึกษาเลยแหละครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้พี่แกนะครับก็ฝึกวิชาริวโอนะครับบวกกับฮาคิเกาะขั้นสูงไปแล้วนะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอลุ้นดูแหละครับว่าการฝึกครั้งนี้นะครับจะสามารถทำให้เขาพัฒนาตนเองนะครับไปในเกียร์ห้าหรือสามารถพัฒนานะครับทำให้ฮาคิของตัวเองเนี่ยสามารถเจาะเกาะนะครับในการต่อยเข้าไคโดได้บ้างหรือเปล่าหากยังไม่สามารถทำได้แล้วแล้วก็นะครับความใฝ่ฝันในการที่จะเป็นราชาโจรสลัดก็คงจะดับไปนะครับสูญหายไปนะครับเหมือนความฝันของเขาในตอนนี้มาต่อที่บุคคลที่เจ็ดนะครับอย่างซาโบหนึ่งในสามพี่น้องร่วมสาบานของเขาสำหรับซาโบแป๊บอัคคีของเรานะครับในสมัยเด็กๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยเนี่ยที่ต่อสู้กับลูฟี่มาโดยตลอดเลยนะครับในการประลองฝีมือกันซึ่งเขานะครับก็ปะทะกับลูฟี่นะครับห้าสิบครั้งนะครับเหมือนกับเอสเลยและผลปรากฏว่านะครับลูฟี่นะครับก็แพ้ทั้งห้าสิบครั้งเหมือนกันนะครับโอ้โหลูฟี่ของเราเนี่ยแพ้ย่อยยับเหมือนเดิมเลยนะซึ่งซาโบในตอนเด็กๆนะครับถ้าเทียบกันแล้วสามพี่น้องเนี่ยเอสนะครับจะมีความแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับรองลงมาก็ซาโบแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะไม่สามารถเทียบสถิตินี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่หากการปะทะกันครั้งต่อไปของสองคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการวัดฝีมือกันนะครับพวกเราก็ต้องไปเฝ้ารอลุ้นดูนะครับว่าลูฟี่นะครับจะสามารถชนะพี่ชายร่วมสาบานของเขาได้สักครั้งหนึ่งบ้างหรือเปล่ามาต่อที่คนที่แปดคนสุดท้ายบาโทโลมิวคูมะหมีปุ่มเนื้อนะครับที่เคยชนะลูฟี่มาแล้วโดยมันเป็นเหตุการณ์นะครับที่พวกลูฟี่เนี่ยกำลังเดินทางไปที่โลกใหม่นะครับแต่ว่าได้ปะทะนะครับกับคูมะเสียก่อนซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกลูฟี่เนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับพวกเขาเนี่ยต่างต้องหนีกันนะครับอย่างหัวซุกหัวซุนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการพ่ายแพ้ของพวกเขาในครั้งนี้นะครับจึงทำให้พวกเขานะครับถูกคูมะนะครับส่งไปกระจัดกระจายนะครับทั่วโลกไปหมดเลยในตอนนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างความลำบากนะครับให้กับคนในกลุ่มหมวกฟางแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่ทำให้พวกเขาต่อมาเนี่ยก็ได้มีวิชานะครับในการฝึกฝนต่ออีกสองปีก็เหมือนกับว่าเป็นการพักกันไปก่อนนะครับแล้วก็แบบฝึกฝนวิชาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อเดินทางนะครับในการเข้าโลกใหม่นะครับเพราะว่าในตอนนั้นนะพวกเขาเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ในการที่จะสู้นะครับในโลกใหม่ได้เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับและหลังจากนั้นก็เหมือนที่พวกเราเห็นเลยเลยครับลูฟี่นะครับเขาก็มีทั้งฮาคินะครับแล้วก็ความสามารถที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น จากการที่เขานะครับยอมที่จะหยุด สอง ปีนะครับเพื่อพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับแปดผู้คนนะครับที่ลูฟี่เนี่ยไม่เคยชนะเลย จริงๆก็สามารถใส่นามิเข้ามาได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทำแค่ แปด คนเท่านั้นก็เลยไม่ใส่มาแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคิดว่ามีใครอีกบ้างนะครับที่ลูฟี่เนี่ยไม่เคยชนะ ผมเป็นช่องว่างไว้แล้วนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาละกัน และใครนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เนี่ยก็ทำตามที่ทุกคนเนี่ยขอร้องกันมา ก็จะทำให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลากดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย หากคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับคุณก็จะเสียใจแน่นอน เพราะว่านะครับจะไม่ได้รับชมคลิปดีๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ